สวัสดีค่ะ ทงเชมันฮาวสวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้อมีหน้าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราซื้อนะคะมีคำศัพท์น่ารู้มาฝากนักเรียนกันนะคะ นักเรียนคะคำศัพท์น่ารู้ในวันนี้นะคะ มีคำนี้ค่ะคำที่แปลว่าและนั่นเองนะคะ ในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าเหอ ในภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่าเหอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราซื้อนะคะจะบอกจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้ก่อนนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนนะคะได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์นะคะ ได้ถูกต้องกันตามหลักการออกเสียงนะคะ และได้ฝึกออกเสียงประโยคสั้นๆด้วยค่ะ ค่ะนักเรียนคะอย่างที่เราซื้อได้พูดไปต้นคลิปนะคะ มีคำศัพท์คำว่าเหอแปลว่าและนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะขึ้นตัวอักษรจีนอยู่ด้านหน้าของเราซื้อนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวอักษรจีนที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าของเราซื้อนะคะคำนี้ค่ะ อ่านว่าเหอ เหอ แปลว่าและนั่นเองค่ะ นักเรียนออกเสียงคำนี้ตามเราซื้อก่อนนะคะ เหอ อีกครั้งหนึ่งค่ะใจช่วยเปลี่ยนเหอ เยี่ยมมากค่ะเฟยช้างห่าวเหอแปลว่าและนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราซื้อนะคะ จะมีคำศัพท์อีกสองคำมาฝากนักเรียนนะคะเดี๋ยวนักเรียนดูรูปก่อนนะคะ รูปนี้ค่ะนักเรียนค่ะ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะ รูปของกระทะนั่นเองนะคะ รูปของกระทะนะคะคำว่ากระทะนะคะ ออกเสียงว่าเจียนกัว เจียนกัวแปลว่ากระทะนะคะ ตัวอักษรจีนนะคะ จะขึ้นอยู่ด้านหน้าของเราซื้อค่ะ คำนี้ค่ะ ออกเสียงว่าเจียนกัวแปลว่ากระทะนั่นเองนะคะ นักเรียนค่ะ นักเรียนออกเสียงคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อค่ะ เจียนกัว เก่งมากค่ะ เหินป้าง และอีกคำหนึ่งนะคะ นักเรียนดูรูปก่อนค่ะ รูปนี้ค่ะ รูปนี้เป็นรูปของรถตู้นั่นเองนะคะ รถตู้นะคะคำว่ารถตู้เนี่ยออกเสียงว่าเมี่ยนเปาเชอ เมี่ยนเปาเชอแปลว่ารถตู้นะคะ ตัวอักษรจีนจะขึ้นอยู่ด้านหน้าของเราซื้อค่ะ ตัวนี้นะคะ แปลอ่าอ่านออกเสียงว่าเมี่ยนเปาเชออ่านักเรียนออกเสียงตามคำศัพท์คำนี้ตามเราซื้อนะคะเมี่ยนเปาเชอ อีกครั้งหนึ่งค่ะใจช่วยเปลี่ยนเมี่ยนเปาเชอ เก่งมากค่ะนักเรียนคะส่วนป้างที่นี่นะคะ นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์คำว่ากระทะและรถตู้ไปแล้วนะคะคำว่ากระทะเนี่ยคือคำว่าอะไรนะคะ เจียนกัวอ่าและคำว่ารถตู้ล่ะคะ เมี่ยนเปาเชอ很好面包车รถตู้นะคะ และเจียนกัวที่แปลว่ากระทะนะคะ ทีนี้ค่ะเราซื้อจะเอาคำศัพท์คำว่าเหอนะคะ ที่แปลว่าและนะคะ มาไว้ตรงกลางคำศัพท์ระหว่างคำว่าเจียนกัวและเมี่ยนเปาเชอนั่นเองค่ะอ่านักเรียนคะเดี๋ยวเราซื้อนะคะจะขึ้นอ่าอันนี้จะเป็นรูปของกระทะนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นรูปของรถตู้นั่นเองนะคะ นักเรียนค่ะเวลาเราจะพูดว่า กระทะและรถตู้นะคะ นักเรียนก็สามารถพูดได้แบบนี้เลยค่ะเจียนกัวเหอเมี่ยนเปาเชอ อีกครั้งหนึ่งนะคะเจียนกัวเหอเมี่ยนเปาเชอ แปลว่ากระทะและรถตู้นั่นเองนะคะ ในคำศัพท์วันนี้ที่เราเรียนรู้ก็คือคำว่าเหอที่แปลว่าและนั่นเองค่ะ นักเรียนฝึกออกเสียงค่ะประโยคนี้ตามหลักสูตรนะคะเจียนกัวเหอเมี่ยนเปาเชอ เยี่ยมมากค่ะเฟยช้างค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนนะคะ ได้ไปฝึกออกเสียงคำศัพท์นะคะ และฝึกออกเสียงเป็นเป็นประโยคนะคะนักเรียนนะคะพูดต้นคลิปก่อนนะคะว่านี่ห่าวเหล่าชื่อหัวเจียวตามด้วยชื่อเล่นของนักเรียนนะคะ จากนั้นค่ะอัดคลิปนะคะ พูดประโยคแบบนี้ค่ะเจียนกัวเหอเมี่ยนเปาเชอกระทะและรถตู้นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะปิดท้ายคลิปด้วยนะคะว่าเซี่ยเซี่ยเหล่าชื่อหรือว่าใจเจียนเหล่าชื่อนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ภาษาจีนของเราซื้อก็มีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ